It's all the things you never so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง SNACK VLOG นะครับผม วันนี้เราก็จะมีทริปพิเศษนะครับผม เป็นการไป ขับรถเล่น ที่ทางภาคเหนือนะครับผม โดยการที่ไปภาคเหนือครั้งนี้นะครับ ก็จะมีแผนไปคร่าวๆนะครับ ก็คือไปที่เหนือสุดของประเทศไทยนะครับ เป็นจังหวัด เชียงรายนะครับผม อำเภอแม่สายนะครับ เป็นจุดสูงสุดของประเทศไทยเลยนะครับผม โดยแผนวันแรกที่เราจะไปในวันนี้นะครับผม เราจะไปนอนที่พิษณุโลกนะครับ ซึ่งผมนัดกับเพื่อนไว้เป็นเพื่อนที่สมัยตั้งแต่ประถมนะครับผม เขาก็ได้จัดทริปนี้ขึ้นมาจึงทำให้ผมเกิดอยากลองไปที่ภาคเหนือนะครับผม โดยคร่าวๆก็คือเราจะไปแบบค่อยๆแบ่งเป็นอย่างละครึ่งนะครับผม เดินทางจากกรุงเทพนะครับ แล้วก็ไปจุดนัดพบที่พิษณุโลกนะครับผม แล้วอีกวันหนึ่งเราก็จะไปแม่สายอีกทีนึง
นี่ครับ ก็มาพัก จุด พักแรกจากที่ขับมาประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ โลนะครับ แต่ว่าไม่เติมน้ำมันเพราะเติมมาแล้ว <laughs> นี่ไง เราก็มัดของมาครั้งแรกกับการมัดข้างบนนี้ครับ ไม่น่าหลุดเลย ไม่มีปัญหาแล้ว ถ้าหลุดมันคงไปนานแล้ว มาเดี๋ยวหาอะไรกินแล้วก็ จะเดินทางต่อครับ นี่ครับ เราก็กินข้าวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะเดินทางต่อ เหลืออีกประมาณสองร้อยกว่าโลนะครับ เพื่อจะถึง จุดหมายที่นัดกับเพื่อนไว้นะครับ อ๋อ กดล็อกไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเราขับรถต่อ ไป ทางออกสิงห์บุรี นี่ครับ เข้า เข้าเขตชัยนาท แต่เราไม่ได้เข้าชัยนาท เราแค่ผ่านเฉยๆ แล้วก็ไปต่อไปก็เป็นนครสวรรค์ อีก สองร้อย ไม่ไกลแล้ว นี่ถึงนครสวรรค์แล้ว อ้าวบัง รถบัง โอ้ ไม่เป็นไร แต่เราก็ถึงนครสวรรค์แล้วเลย หนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลครับ ตอนนี้น้ำมันก็เหลือประมาณครึ่งถัง วิ่งไปสองร้อย จากที่เติมจุดแรกนะครับ เดี๋ยวดูว่าเราจะเติมกันอีกเท่าไหร่ โอเคครับ นี่เข้าเขตนครสวรรค์แล้วนะครับ เมื่อกี้มันมีแยกที่จะไปกำแพงเพชร แต่ว่าเราเลี้ยวทางขวา เพราะว่าเราไปทางนครสวรรค์ไง <laughs> ตอนนี้มันมีเริ่มมีต้นไม้เยอะแล้ว ข้างทาง จากที่ขับมาตลอดทางนะครับ ก็น้ำมันตอนนี้เหลืออีกสามขีด น่าจะวิ่งได้ประมาณอีกสักร้อย ร้อยโล อ่า ก็เหลืออีกระยะทางอีกร้อยสามสิบโลนะครับ โห อากาศเริ่มเย็นแล้ว ไม่รู้ฝนจะตกว่าวันนี้ <laughs> อันนี้สะพาน สะพานอะไรฮะ สะพานเดชา เดชา อะไรวะ เดชาติวงศ์เหรอ อ่าน อ่าน ไม่ใช่มันมอง มอง มองรถด้วย แล้วก็มองอันนั้นด้วย มันเลยแบบ มา เราขับไปตากเลยไหม <laughs> ไม่แตกหรอก โอ้ พอเข้าเมืองแล้วก็ เราก็จะรถเยอะด้วยนะฮะ หืม เฮ้ย วี วี Square ไม่รู้จักอะ เนี่ย ดักปล้นเลย น้ำมันดิบ ต้องไปปรุงให้สุกก่อน
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่เติมน้ำมันที่แรกนะครับ กลับตั้งแต่กรุงเทพนะครับผม
อืม
ก็มันจะหมดถังแล้ว มันกระพริบแล้ว ก็เลยเติมไปเต็มถังเลย ด้วยจำนวนเงิน สามร้อยแปดสิบ บาท ราคามันจะไม่เหมือนกรุงเทพนะครับ ต่างจังหวัดมันก็จะแพงกว่า ก็คิดว่าน่าจะขับได้ประมาณ สามร้อย โล จากกรุงเทพนะ ก็ไม่ได้กินมาก เป็นตามคลาสและ ซีซี
นะ
ของรถนะ
ปีนรั้วฝั่งนั้น
ก็เดี๋ยวเราปีนรั้วไปซื้อของแมคโครกินไง
<laughs>
เฮ้ยของกินที่นี่ดีเว้ยราคาดีด้วย
อันนี้ครับ ถึง ถึงที่พักแล้ว นี่เพื่อนผม
จอดข้างนี้เลยข้างออโต้เท่เลย
เออ ขับรถแรง ก็ปักหมุดถูกก็หมุดหมุดก็ถูกแล้วนี่เออ พอพอเมื่อวานบอกว่าแมคโครว่าอ๋อก็เห็นแมคโครก็ใช่แล้วแหละ ตึกตึกตึก ดีนะไม่เจอฝนเลย
โอ้โห ไม่อยากจะพูด เมื่อวานเมื่อวานเราออกจากที่ทำงานใช่ไหมหมอบอกว่าเอ้ยน็อตไปกี่โมงอะบอกว่า ก็น่าสักสิบเอ็ดโมงเที่ยงผมออกที่ทำงานผอออกไปเออวันนี้ทำไมไม่ออกออกไปเลยล่ะ ไปตอนนี้ไปตอนไหนก็เจอฝน
อืม
เจอที่ไหนไม่มีตกหรอกอะไรเงี้ย แล้วบอกว่าตกผอผมยังไงผมไม่ต้องเจอนครสวรรค์แน่พูดไม่ทันขาดคำ
อืม
พอถึงนครสวรรค์นะแดดได้นะอยู่ที่ลงเหมาะแมะเอาแมะเออเดี๋ยวใส่ชุดไว้ ใส่ชุดได้สามสี่กิโลแม่งแห้งเว้ย
ทอด
แห้งวิ่งพอวิ่งเข้าทางทางตัดอะนะเส้นตัดที่นครสวรรค์อะนะ ตกหนัก แล้วตกหนักใส่เสร็จใส่ได้สักสักห้ากิโลมั้ง หยุดแห้งเลย เลยตัดสินใจถอดถอดวิ่งยาวพิจิตรตกอีกเลยแวะเข้ากินกาแฟแม่งเลย
ครับนี่ก็เดินไอ้ไม่ใช่ <laughs> ขับมาถึงที่พักนะครับผม ชื่อที่พักภูทองนะครับ ก็เพื่อนเขามาจองก่อนแล้วผมก็มาจองทีหลังแล้วฝากเพื่อนจองไว้ว่าไอ้ข้างห้องแล้วกัน เดี๋ยวจะนอนที่นี่คืนหนึ่งนะครับผมแล้ว เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแถวนี้ ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ที่นี่ก็คือที่ อ่ามารอพี่อีกสองคนนะครับเขายังไม่มานะครับผม เราก็มามาพักที่นี่ก่อนเพราะว่าจะได้ไม่ต้องเดินทางทีเดียวรวดเดียวไปที่เชียงรายเลย อันนี้เรามาครึ่งทางแล้วเราก็สบายแล้ว ก็เดี๋ยว เจอกันอีกทีตอนเย็นแล้วกันว่าจะไปที่ไหนก็ขอไปพักผ่อนสักนิดนะครับ นี่ครับ กำลังจะไป ไปไหนวะ ไปหาอะไรกินใช่ไหม ไปหาอะไรกิน อยู่ใกล้ๆที่พักครับสองสองกิโลไม่รู้เสียงได้ยินเปล่า น่าจะได้ยินนะ ไม่ได้ต่อไมค์ แต่คิดว่าน่าจะโอเคอยู่ ก็ หนักหลัง เดี๋ยวเราถึงที่ที่ร้านนะเดี๋ยวผมถ่ายรูปอีกทีหนึ่ง ไปแล้ว อ่าไม่เป็นไร
เอามาสองตัวพอดีผมเปิดดูดไปเมื่อวานสองตัวเลย ให้ดูดเปิดตูดสองตัวเลย
<laughs> ตอนนี้ถ่ายได้ เพราะเดี๋ยวต่อไปจะมีแต่มาม่า
มันจะหมดแล้ว
โอ้ยอร่อยมากเลยฮะ ร้อนร้อน จากตรงนี้เราก็กินข้าวที่ร้านอาหารเสร็จนะครับผมแล้วก็กลับไปนอนที่พักนะครับผมเพื่อเตรียมตัวจะออกทริป ครั้งต่อไปในวันรุ่งขึ้นนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับผมก็เดี๋ยวรอติดตาม ตอนต่อไปแล้วกันขอบคุณครับ